สวัสดีครับผมแมนจับกล้องส่องพระนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะพามาดูตลาดพระเครื่องหนองตูมนะครับอำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนี้อากาศเช้าๆยังหนาวอยู่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูครับว่าจะได้อะไรไหมนะครับ วันนี้ดูเหมือนแผงจะไม่ค่อยเต็มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ พี่อย่างนี้องค์เท่าไหร่พี่
อันนั้น อันเนี้ยใบนึงอันนี้สองบาท
ผมขอสวัสดีกับพี่น้อง ที่มาร่วม กิจกรรม ทานนะที่จังหวัดนครปฐม นะ ก็ตะกี้มีคนถามว่าเอ๊ะได้
พี่สององค์สององค์สองบาทได้ไหม
รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่านะเป็นรางวัลที่สาม
สองครึ่งเนี่ย
นะรางวัลที่สาม
สองบาทเลยพี่เพราะว่า
ใน
ไปขายได้ประมาณนั้น
ระดับ ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์
อันนี้จะเอาไป เอาไปไลฟ์ขายไง
อ๋อได้
นะ
นี่ครับ
ก็
แบ่งแบ่งทางกัน
ต้องแสดงความยินดีกับ
ครับ ขอถ่ายลง YouTube นะพี่เพราะว่าผมทำ YouTube ทำ
ใหม่น้องตูมนะหรือแชมป์ใหม่
YouTube ด้วยไง
นะ
อ๋อ
ที่ไป สร้าง
นี่ครับ
ประวัติศาสตร์นะของตำบลหนองตูมนะเป็น
ครับ
พระประกวด
ขอบคุณมากเลยครับ
นะที่
ครับพี่
ที่ใหม่ ได้ไปได้รางวัล ได้รางวัล ชนะเลิศอันดับสามนะไม่ใช่ที่หนึ่งได้ที่สาม แต่ถือว่าถ้าในระดับหนองตูมเอง ก็ถือว่าเป็นคนแรกๆนะที่ ได้ เอาพระเครื่องนะ ถือว่าเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญ อย่างมากนะเอาไปประกวด นะที่ ของผู้ศึกษาพระเครื่องนะ รอยท่าพระจันทร์ ก็เมื่อกี้สอบถามพี่ใหม่ว่าท้าวเวสสุวรรณที่พี่ใหม่ ได้ส่งประกวดนะ
พี่อย่างนี้องค์เท่าไหร่ครับ
ก็ได้บูชาในสนาม
สี่ร้อยครับ
แล้วส่งประกวดนะก็
สองร้อยเลยพี่
ได้รางวัลที่สาม
เป็น รุ่นนี้เล่นไม่แพง
นะถือว่า
สามร้อยแล้วกัน
อืม
ผมว่า
เป็น
ค่ามาไกล
อ๋อมัน
แนวทางเป็นแบบอย่าง
ขายได้ไม่แพงพี่
นะ
อืมเล่น
แล้วก็ต้องขอบคุณที่ใหม่ที่ที่ใหม่น้องตูมนะที่ไปเท่าไหร่นะแต่
ผมยัง
สองบาทสองบาทเนาะ
ทำไม
นะ
สองบาทนะ
อ่า
ท้าวเวสสุวรรณนั้นถือว่าเป็น
ประเดิมแล้วนะ
เนี่ย
ไม่ได้เลย
ท้าวจตุรบาลทั้งสี่
อะไรพี่
พอได้มีความรู้อยู่บ้างนะจริงๆแล้วแต่เรื่องการก่อสร้าง
ยังไม่ได้ได้แต่ย่อย ครับ
ท้าวเวสสุวรรณนั้น
สวยด้วยนะ
วัดสุทัศน์
โอเค
ครับ
ไม่เลย
โดย ถ้าเราเรียกง่ายๆว่าเจ้าคุณสมศรี นะหรือเจ้าพระคุณพระ
หลวงพ่อคูณ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับ
ราชวรมุนี
หนึ่งเก้าก็
นะ
ก่อนเล่นกันแพงนะ
ซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพว
ครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ได้
หลายตังค์
ราราม
ครับ
นะก็ ก็ถือว่าเป็นต้น
หลายพัน
ครับ
ตำรับ
เห็นเท่าไหร่ไม่รู้
นะ
นะฮะ
ของการสร้างการสร้าง
พิมพ์เล็กอะเนาะ
อา
หลวงพ่อเจ้าคุณเจ้าพระคุณสนศรีหรือเจ้าคุณสนนะท่านเป็นอดีตเจ้าวาด วัด สุทัศน์ นะ ซึ่งตามประวัติเท่าที่ไปศึกษา เนาะ ถือว่า ไม่ใช่เอามะพร้าวมาขายสวนแต่ที่ไปศึกษานั้น ในการก่อสร้าง ท้าวเวสสุวรรณที่ เจ้าพระคุณ เจ้าพระคุณสนศรีที่สร้างนะ ก็ ใน ถ้าจำไม่ผิดสมัยพูดสมัยว่าปีสองสี่เก้าสามนะเป็นการสร้างรุ่นแรกปีสองไม่มีการสร้างท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ นะบางคนถามเอ๊ะ ทำไมพระจิต ทำไมวัดสุทัศน์ ซึ่งเป็นต้นตำรับ ท้าวเวสสุวรรณนั้น ไม่ได้มี การสร้างรูปเหมือนท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะก็จะเป็นองค์ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเอาไว้ประดิษฐ์ไว้หลังนะที่ไปศึกษามาก็ไม่ไม่ได้ระบุชัดเจนนะว่า ในการสร้างหนึ่งวาระเท่าไหร่ นะแต่สมัยเอ๊ะคุณจะคิดว่าหนึ่งวาระแรก สร้างห้าสิบห้าสิบห้าสิบองค์ นะ ในตอนแรกที่เจ้าคุณสนศรีสร้างนั้นนะ สร้างเพื่อแจกชาวบ้านที่อื่น นะเหมือนเรานึกถึง เจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครั้งนั้นที่สร้างสมเด็จวัดระฆังขึ้นมาก็ เป็นปรารภการแจกไม่กลัว เดินแจกขับแจกนะแล้วในสมัยนี้ สมเด็จวัดระฆังก็ถือว่าเป็นของดีหายากของเซียนพระ นะ แต่เมื่อที่สมัยบอกว่าวาระแรกที่สมัยกล่าวถึงในปีสองสี่เก้าสามนั้น วาระแรกทำห้าสิบองค์อันนี้ไม่ทราบว่าวาระไหนแต่สร้างมาถัดมาก็เห็นเรื่องอยู่ นะแต่เราพูดถึงปรารภ เรื่องที่ สาเหตุของการสร้าง นะสาเหตุการสร้างเพราะฉะนั้น ในการสร้าง ท้าวเวสสุวรรณนะซึ่งเป็น เทวะ เทวตา นะเทวตาคติ หรือภาษาพระเรียกว่าเทวตาคติ คือการนึกถึง ข้อปฏิบัติ ซึ่งทำให้เป็นเทวดานะเพราะฉะนั้น เรามาเข้าใจซึ่งบางทีเราจะเข้าใจกันว่าเอ๊ะท่านเป็นยักษ์ นะแต่ความจริงแล้ว ถ้าในระดับ การ ปฏิบัติแล้ว ท้าวเวสสุวรรณนั้นถือว่าเป็นเทวดา ชั้นหนึ่งนะที่ดูแล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ในปัจจุบันที่เราได้ ตั้งแต่ในทางนี้เพราะฉะนั้น ก็ ต้องขอบคุณกับพี่ใหม่ไทยชมพู นะแสนสามไม่ ไม่
เออพระไม่หนาไง
อ่า ผมก็มองแสนสามมีคนขอแบ่งแสนสาม นะ นะตอนนี้ราคาแสนสามไม่ขายเมื่อกี้ถามแล้ว นะ ก็ถามน้องอ้อมก็บอกว่ามีคนให้ราคา อ่าอันนี้เราพูดถึงคุณค่าเฉยๆนะครับนะพูดถึงคุณค่าว่า ตอนนี้ราคา ก็ แสนสามไม่ได้แบ่งนะใครไปถาม นะในช่วงนี้นะก็ ก็ตั้งไว้ที่สองแสน โอ้โห ถือว่า ต้อง ขอแสดงความยินดีกับ ใหม่น้องตุ้มนะที่ เป็น เป็นพี่น้องของประธานสภา ต้องหาโอกาสไปบ้าง ต้องหาโอกาสไปบ้างเนี่ยจะได้เป็นเป็นประวัติศาสตร์นะ ก็ หลักสำคัญที่เราพูดถึงท้าวเวสสุวรรณวันนี้ก็เพราะว่าพี่ใหม่
ตอนนี้ยัง ไม่เจอพระหลักๆอะไรเลยนะครับ
ผมได้
ได้แต่ย่อยๆไปสองสามองค์นะครับ
ไป มีรางวัลติดตัวมานะแล้วก็มาขอชมได้นะ
วันนี้แผงไม่เต็มนะครับ
มาขอชมได้เมื่อกี้ก็ ขอชมบารมีแล้วนะแต่สัมภาษณ์น้องอ้อมแล้วว่า มีรางวัลอะไรบ้างนะแล้วก็ ส่วนความเป็นมาความเป็นไป นะของ การสร้างของ ท้าวเวสสุวรรณก็ได้กล่าวเกริ่นเนาะพอเป็น เป็นการเล่าสู่กันฟังให้แก่พี่น้องนะก็ ตอนนี้ก็ ถือว่ายินดีแล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่เดินทางมา ร่วมกิจกรรมทุกวันอังคารนะทางเราก็ พยายามดูแล take care พี่น้องที่เดินทางมาวันนี้ก็ ต้องขอบคุณประธานสภา เราได้มีโอกาสได้เข้ามาที่ตัวต่างๆแล้วก็ มาพูดมาคุยกันในวันนี้ก็ถือว่า พี่น้องที่เดินทางมาถึงอะไรที่ ขาดตกบกพร่องอะไรก็ได้ มาเมื่อพระแล้วก็ได้พูดกล่าวถึงเรื่องท้าวเวสสุวรรณ ให้เราสังเกตนะคน บางอย่างที่เอามะพร้าวมาขายสดบ้างก็ ก็ถือว่าเพิ่มเติมไปก็แล้วกันขอขอบคุณ
พี่เนี่ยองค์เท่าไหร่อะ
เปิดไว้หกบาท
บล็อกอะไรครับ
ขอประกาศเรื่องของของหวานนะวันนี้
บล็อกธรรมดาเนี่ย
อ๋อ
ของหวานวันนี้มีเป็นรสช่อง นะเป็นเราจะสังเกตเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณเองหรือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง นะก็มีประวัติความเป็นมนุษย์เหมือนกันหมด และสิ่งสำคัญที่ ทำให้ท้าวเวสสุวรรณ
ดูของ แย่ไปเลย
หืม
เนี่ยนะโอ้โห
รวยพรุ่งนี้รวยไม่หวยไม่ถูกก็แย่ไปเลย
ตามสัญญานะเนี่ยโอ้โหซื้อห้าร้อยบาทนะ ผมซื้อเขาห้าร้อยบาทนะหนังสืองานประกวดนะ ผมซื้อเขาห้าร้อยบาทนะใครมีมาขายนะผมซื้อสามร้อยนะ ใครมีเอามาขายนะ
เต็มหมดเลยนะ
เยอะจัดเลยเนาะ
เยอะจัด
ไปกันทั่วทุกใครก็ไปงานเนี้ย พี่พี่ขอดูเนี่ยหน่อยไหม
ทำไมพี่
เนี่ยครับหลวงปู่ทวดใช่ไหม
เออผมโทรหาอย่างนี้แหละ เฮ้ยไอ อันนั้นแกะเท่าไหร่
อย่างนี้เท่าไหร่พี่
เอาพันสามครับ
เขาไอ้นี่มาเนาะสนิมขึ้นนะ
ครับผม
สักสี่ร้อยได้ไหมพี่
ขาดทุน
ฮะ
ขาดทุน
ได้เท่าไหร่
เอาหกร้อยเลยได้
ห้าร้อยห้าสิบเลยพี่เนาะมันก็ขายได้ประมาณนั้นน่ะ
เอาหกร้อยพี่ได้ร้อยเดียวมาตั้งไกลพี่
ฮะ อ่าหกร้อย แล้วอย่างนี้องค์เท่าไหร่พี่ พร้อมกล่องอ่ะ
เอาสี่ร้อยพี่ อันนี้บอกองค์ละห้าสิบบาท
อ๋อ แบบนี้ซื้อข้าวมันก็สองสามร้อยแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้หกร้อยนะ นี่ครับ นี่ครับ ผลงานวันนี้ก็เจอแต่ย่อยๆนะครับมี หลวงพ่อรวย สององค์แล้วก็มี หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะครับวัดใหม่พี่เดนแล้วก็มี หลวงพ่อเอียหลวงพ่อเอีย หลวงพ่อเอีย พ่อเอียหนึ่งห้านะครับ สภาพสวยนะครับ ครับ ยินดี รับเช่ารับเหมาพระบ้านทุกชนิดนะครับใครมีโทรมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สี่ ห้า ห้า แปด หกครับ แอดไลน์เบอร์นี้นะครับแล้วก็ ส่งรูปพระมาพร้อมราคาเลยนะครับ ขอบคุณครับ